ก็ เรียบร้อยแล้วครับ unbox หมดแล้วทั้ง 6 กล่องนะครับสำหรับกล่องสุ่ม Saint Seiya Sanctuary Legend เซตที่ 1 นะครับ ของค่าย Kayou นั่นเอง ต้องบอกว่าแต่ละตัวมีความสูงประมาณ 12 เซนนะครับ ตัวชิ้นงานทำออกมาดีมาก ทองคือทองทองทอง เงินคือเงินเงินเงิน สีสวยมากนะครับ จุดขยับขยับได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ของผมตัวที่มีปัญหาเป็นเลโอไอโอเรีย ขยับแล้วน้องชิ้นส่วนหลุดเยอะนะครับ แต่ส่วนที่แน่นแน่นแน่นเนี่ยเป็นตัวของอันเดบรันนะครับแน่นแน่นแน่นแล้วก็เซย่าค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ ก็ต้องบอกว่า งานราคาเบาๆอย่างนี้ได้ขนาดนี้ก็โอเคเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งค่ายที่น่าจับตามองนะครับสำหรับกล่องสุ่ม Saint Seiya จากค่าย Kayou